สมุย เช้านี้ที่สมุยนะคะแต่ความจริงวันนี้เป็นวันที่สองและ Outfit for breakfast อ่ะ ได้ไหม นี่ค่ะ อาหารเช้าของเราในวันนี้นะคะ
คือมาแบบใหญ่มากอะ
จะกินหมดไหม กินหมดไหมคะ <laughs> อย่าดูถูกตัวเองค่ะ เราต้องกินให้หมดนะคะ
เริ่มกันด้วยขนมปังค่ะ อันนี้กับแยมสตรอเบอรี่
ยังไงคะ อิ่มหรือเปล่า
อิ่มค่ะ
เอาเอาความจริงค่ะ เอาความจริงแบบไม่ตอแหล
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวลาดเกาะนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหินตาหินยายนะคะ แต่ว่ามีคนแวะ
หินตาหินยาย อันนั้นน่าจะเป็นหินตานะคะ ดูจากทรงถูกไหมอันไหนคือหินยายอะคะ กะมาสวยๆแต่ดูลม พาดคอไปหมดเฮ้ยแต่คือแบบวิวดีเลย ดีเลยเจอแล้วอันนี้แน่ๆที่เขาเรียกว่าหินยายอาหารของเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นยำอะไรนะที่เป็น
ยำ
ยำรวมอะ
อืมยำ
ส่วนอันนี้ มันเป็นแกงส้มหรือแกงเหลืองนั่นเองอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือทอดมันกุ้งนะ
แกงส้ม ใช่แต่มัน
ดูดีนะ เห็นไหม
เปรี้ยวนำแล้วอะไรตามมา
เปรี้ยวนำแล้วก็อืมไม่มีอะไรตามค่ะ แกงส้มหรือว่าแกงเหลืองนั่นเอง ได้เลย
ร้อน ร้อนเลย บอกว่าน้ำตาจะไหล แล้วกูจะถามว่าอร่อยเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
อือหือน้ำตาจะไหลพอกินอันเนี้ย
อร่อยเหรอ
อุ๊ย รู้เลยนะคะ
บอโบ
รู้เลยนะคะ ว่าชะนีบง ทุกคน สรุปคือไปเดินทะเลโดย ลืมถ่ายวิดีโอค่ะ คนนึงเขาแบบ enjoy swimming มาก ไหนหล่อนว่ายมาสินักกีฬาทีมชาติ
นักกีฬาที่โอ๊ยน่ากลัวนะ
เสร็จจากสระว่ายน้ำแล้วนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนกางเกงกันสักเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวไปกินอาหารเย็นกันค่ะ
คือหน้าตาอาหารของเรา อันนี้คืออะไรนะ กุ้งทอดกระเทียมใช่ปะ
ใช่
อันนี้คืออะไรอะลืม
ห่อหมกทะเล
หอม เออ ใช่ห่อหมกมะพร้าวอ่อน อันนี้
อันนี้เป็นกุ้งทอดกระเทียมนะคะ ห่อหมกมะพร้าวอ่อน อือหือ เข้มข้นมาก
ถ้าหลุดอยู่นะ
ได้เลย
อาของมึง
นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินหาโคโค่แทมนะคะ แต่ว่า ยังไงคะ คือไม่แน่ใจเลย ดูดิ ดูหนทางที่ฉันผ่านมา
ใช่แล้วล่ะ เราถึงแล้วถูกไหม ถูกต้องแล้ว
นันแอลกอฮอล์นะคะ อุ้ยเพิ่งเห็นน้อง กินเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะ มีความอากาศเย็นนะคะ ตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ไหวค่ะ ขอข้าวต้มสักหน่อย
ค่ะไม่ไหวแล้ว
ให้ดู ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ คาเฟ่นะคะ โอ้โห หัวฟู เดี๋ยวให้ดู มีน้องหมาสุดแสนจะน่ารัก มีตังนะคะ สวัสดีค่ะ มีตัง โอ้โห สวัสดีค่ะ
ขอขออุ้มหน่อยโอ้ตัวหนักมากโอ้โห โอ้โหจับอันนี้ให้หน่อยเดี๋ยวอีเนี่ยเอาขึ้นมาใส่
เป็นโทสต์ผลไม้ น้ำแล้วก็มีคนรอกินค่ะ บอกว่ากินไม่ได้นะคะ อืมหมาหรือหมูเนี่ย โอ้โห มานั่งใกล้ๆด้วยวะ ให้รูปหัวเหรอ โอ้โห ตอนนี้เรามาพักผ่อนกันที่ห้องแล้วนะคะ เพราะว่า ไปคาเฟ่ได้แป๊บหนึ่งเพราะร้อนมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุราษฎร์แล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินทางกลับกัน
สำหรับทริปนี้ก็
บ๊ายบาย